สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Next Gen XLT นะครับผมคันนี้จะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับถ้าเกียร์ธรรมดานะครับจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครื่องยนต์นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองพัน นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผมคันนี้นะครับแต่งมาส่งมอบลูกค้านอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับผมว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับผมด้านบนนะครับอันนี้เราจะใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ จะทำเป็นสีดำเงานะครับสีตัวรถนะครับตัดสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวแรดนะครับจะทำเป็นสีดำนะครับดำเงานะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านะครับเราจะใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับผมตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับนี่นะครับ ด้านล่างก็จะมีตะแกรงรังผึ้งนะครับผมตัวขอบกระจังก็จะเป็นสีดำด้านนะครับนี่แล้วก็จะมีติดไฟ แอล อี ดี นะครับผมสีส้มนะครับนี่นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมไฟหน้านะครับตัว XLT ตัว Next Gen นะครับจะเป็นไฟหน้ารูปตัว C นะครับจะมีไฟ Daylight มาให้นะครับผมไฟวิ่งกลางวันนะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม คันนี้เราใส่เพิ่มเติมคือครอบไฟหน้านะครับสีดำด้านนะครับตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับไฟตัดหมอกนะครับตัว XLT ก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับนี่นะครับผมนี่ตัวขอบไฟตัดหมอกก็จะตัดโครเมียมนะครับคอนเซปต์ XLT นะครับผม นี่นะครับ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับผม ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับเราจะใส่เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นแบบมีหมุดนะครับจะเป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับซุ้มล้อมีให้เลือกครับสามนิ้วหกนิ้วเก้านิ้วนะครับนี่นะครับ คันนี้ไม่ได้ยกนะครับเดิมๆนะครับใส่ล้อออฟโรดขอบยี่สิบนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Oasis นะครับผมลายทอร์นาโดนะครับสีดำตัดเงินนะครับนี่นะครับ แล้วก็ใส่ยาง Cosmis นะครับผมตัวนี้จะเป็นยาง เอ ที นะครับ สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับนี่นะครับ ในส่วนของตัวแก้มข้างนะครับตัวนี้จะเป็นเดิมๆนะครับนี่นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับมีรูระบายอากาศนะครับแล้วก็ตัดสีโครเมียมนะครับ นี่ บันไดข้างนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็น standard จากโรงงานนะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับ มือเปิดนะครับจะเป็นสีดำนะครับกระจกก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับกุญแจจะเป็น keyless แล้วนะครับผมนี่นะครับ คันนี้เราก็จะใส่แค่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับสีดำด้านนะครับแล้วก็ฟิล์มคันนี้จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมอันนี้เป็นความเข้มที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีแถมกันสาดให้นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ ติดราวหลังคาเพิ่มเติมให้นะครับผมจะเป็นสีดำด้านนะครับราวหลังคามีให้เลือกนะครับมีสีเงินกับสีดำด้านนะครับสามารถเลือกได้นะครับนี่ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับเราก็จะใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับนี่นะครับสีดำด้านนะครับนี่ ตัว XLT ขึ้นไปนะครับผมจะมีที่เหยียบขึ้นด้านข้างให้นะครับ นี่นะครับ สะดวกสบายนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายเดิมนะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับผมคันนี้เราก็จะใส่ครอบไฟท้ายนะครับ สีดำด้านนะครับ นี่นะครับ กันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกกันลื่นสีดำด้านนะครับ มีไฟส่องกับป้ายให้นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังตรงโลโก้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ย้ายมาอยู่ตรงฝาท้ายนะครับ ปกติถ้าตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะอยู่ตรงหัวเก๋งนะครับ ผมนี่นะครับแน่คันนี้นะครับ ผมภายในก็ไม่มีอะไรนะครับ ภายในเดิมๆครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจนะครับ อยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ